ครับกับเรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับ
อันนี้ห้องเดิมที่เรามาปีที่แล้วอ่ะใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะอัปเดตทุกๆ10 นาทีดูข้อมูลย้อนหลังได้ประมาณ 4 ชั่วโมงครับ
ครับ ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ ครับ ส่วนที่มีอิทธิพลกับฝนที่ตกในประเทศไทยคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กับร่องความกดอากาศหย่อมความกดอากาศต่ำปกติทุกปีบางครั้งก็จะมีเรื่องพายุ1 สิงหาในภาพรวมยังต่ำกว่าค่าปกติอยู่นะครับช่วง ภาพที่ในช่วงต้นปีแรงมากนะครับ
แต่ทั้งปีตอนนั้นที่เราเล่างานเมื่อเดือนที่แล้วน่าจะตกมากประมาณ 10%
ครับ
น่าจะประมาณ 10%
ครับ ครับอันนี้ในส่วนของข้อมูลเรื่องน้ำที่เก็บกักทั้ง อ่างขนาดใหญ่ขนาดกลางของกรมชลนะครับขณะนี้มีน้ำอยู่ประมาณ
ครับ
56% เทียบกับปีอันนี้ในส่วนของการพยากรณ์ล่วงหน้าซึ่งทาง ที่คล้ายเคียง ที่ใกล้เคียงกันนะครับก็คือภาคใต้
เนี่ยคือมันไปตามภาคนะที่ท่านพูดเองเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ว่ามันมี
ครับ
นะครับลงให้ลึกเลยน้ำเลย
ครับ เทียบกับปีที่แล้ว 79 ปีที่แล้วไปได้ฝนช่วงกันยาตุลาเยอะไปในลำน้ำสาขามีที่ยังมีผลกระทบนะครับ ภาพรวมที่ จะติดตามครับแล้วก็ใช้ข้อมูลคาดการณ์ฝน 3 วันจะประเมินน้ำท่าที่จะไหลลงหน้าก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกอีกนะครับ ในรอบถัดไป
เนี่ยเพราะว่า เราเนี่ยเรามั่นใจอีก2 เดือนข้างหน้าเนี่ย
ตามเขื่อนต่างๆทั้งหมดแต่ถ้าเราเพิ่มเป็น 3,200 เนี่ยเราสามารถที่จะเปิดแล้วก็ระบายลง
หารือการบริหารจัดการน้ำที่ค่ะกล่าวเปิดการประชุม
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเราเผชิญมาทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับซึ่ง ส่งผลต่อความเสียหายอย่าง หาค่าไม่ได้นะครับ ให้กับประชาชน คนไทยทุกคนนะครับ ผมได้มอบหมายให้กระทรวงและหน่วยงานรับผิดชอบเกี่ยวเรื่องน้ำบูรณาการการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อจัดทำแผนและโครงการที่สามารถเร่งรัดดำเนินการภายในกรอบได้ในระยะเวลา3 ปีนะครับ ซึ่งตลอดจนพิจารณาโครงการสำคัญระยะยาวเพื่อให้น้ำถึงไร่นาน้ำสะอาดทุกหมู่บ้านแก้ไขปัญหาภัยพิบัติน้ำ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมขอเน้นการเสริมประสิทธิภาพของโครงการที่มีอยู่เดิม ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุด ก่อนจะพิจารณาก่อสร้างโครงข่ายการบริหารจัดการน้ำและระบบการกระจายน้ำเพิ่มเติมเพื่อให้การใช้งบประมาณแผ่นดินเป็นไปได้อย่างเหมาะสมนะครับและในช่วงฤดูฝนนี้ผมขอมอบหมายให้กรมชลและจิสด้านำเสนอพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากพร้อมทั้งแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเสนอรายละเอียดต่อไปครับ
ขอบพระคุณท่านนายกค่ะ
3 ปีนะครับ ทางสำนักงานก็ได้ร่วมกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำ3เป้าหมายหลักด้วยกันนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือการ ในส่วนของตัว 3 ปีข้างหน้าที่จะมีการดำเนินการก็จะมีก็ไปที่เขื่อนภูมิพลนะครับ แล้วก็มีของประเทศนะครับ ซึ่งในส่วนของพื้นที่นี้เองนะครับเพื่อแก้ไขปัญหา เสริมในเรื่องของการปรับปรุงเพิ่มเติมโครงการของโครงการต่างๆนะครับขออนุญาตให้ทางท่าน เลขานุการ
ปัญหาเรื่องน้ำเป็นปัญหาเร่งด่วนของประเทศไทยที่ต้องเร่งแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น ภายในรัฐบาลนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง คุณภาพของน้ำน้ำดื่มน้ำใช้น้ำบริโภค ผมได้มอบหมายให้หน่วยงาน ของรัฐ เรื่องน้ำเร่งทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องเพื่อจัดทำแผนงานด้านน้ำระยะ3ปีนะครับเน้นนะครับระยะ3ปีและแผนงานสำคัญระยะยาวเพื่อให้ น้ำถึงไร่นาน้ำสะอาดทุกหมู่บ้านแก้ปัญหาภัยพิบัติด้านน้ำ อย่างยั่งยืน ซึ่งผมเน้นย้ำในการปรับปรุงโครงการที่มีเดิมอยู่แล้วให้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดตลอดจนการก่อสร้างโครงข่ายการบริหารจัดการน้ำเพิ่มเติม โดยพิจารณาถึงความเร่งด่วนและความเหมาะสมในการใช้จ่ายงบประมาณ ให้เป็นสำคัญโดยที่ประชุมหารือการบริหารจัดการน้ำได้พิจารณาและเห็นชอบแผนงาน3ปีด้านทรัพยากรน้ำและโครงการสำคัญเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำกินน้ำใช้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมตลอดจนภัยพิบัติอื่นๆซึ่งจะก่อให้เกิดกับประชาชนหลายล้านครัวเรือน ประกอบด้วยแผนงาน5ด้านดังนี้ การเพิ่มน้ำอุปโภคบริโภคการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพแหล่งน้ำเดิมและพัฒนาระบบกระจายน้ำการพัฒนาพื้นที่เกษตรน้ำฝนการพัฒนาพื้นที่น้ำท่วมและป้องกันพื้นที่ชุมชนการพัฒนา พื้นที่ต้นน้ำและการจัดหาน้ำเพื่อให้เหมาะสมกับอุตสาหกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ผมและรัฐบาลมีนโยบายสำคัญในการแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้กับพี่น้องประชาชนโดยผมสั่งการให้สทนช.เร่งทำแผนงานด้านน้ำและเสนอต่อคณะรัฐมนตรีภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ และผมให้มอบหมายให้หน่วยงานด้านบริหารจัดการน้ำ โดยไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเน้นการสื่อสารและแจ้งเตือนล่วงหน้าอย่างมีประสิทธิภาพโดยให้จิสด้าประเมินภาพถ่ายพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ท่วมแล้วท่วมอีกกับกรมชลประทานและมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตร กระทรวงและสหกรณ์และสทนช.ร่วมกันเฝ้าติดตามระวังสถานการณ์บริหารจัดการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ตลอดจนแจ้งเตือนประชาชนเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนน้อยที่สุด ขอบคุณครับ
ค่ะขณะนี้นะคะก็ เสร็จสิ้นนะคะการแถลงการบริหารจัดการน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ